หมฟูหว่านกูซอกหามึงเหมดมือเฮ้ยกูไปกินอันขั้วแมวหมว่านนี่นะอยู่เหินบักจันพุคนเด็กเออมันมันอันมันฆ่าแมวนะแมวโป้งมันรักกินไกล้มันมันก็เลยคอนทับหัวแมวยแอังแมงมือเออมันก็เลยอันหัวสุปกูกินนะแดงอหอดแมวเนาสูนเนาะบาปสิกินหัวสูหรอเฮ้ยบาปนี่มันมันเป็นต้นแล้วได้น่ะร้านออมึงก็เคยให้หน้ามันอะ เออกมือหน้าเหมืองเห็นเหมือเอินมาห้ากูเด้อมันมันมันก็สร้างกินซอยจุอ่ะกินลาบเป็ดลาบไก่นี่มันมันมันก็สร้างกินอ่ะกันว่าหมืองเห็นเราอเอินหมากูจีกูจีอันเฮ็ดซอยจุสู่มันกินเด้อขันบ้าเวลาเน้ยซู่แล้วมันอึดแนวกกนิืนแม่มันนะฮักที่อย่างนี้ไปขามันห็นยัางโอ้กินหัวสูเออเออกินไปแล้วก็แล้วว่าแต่มึงมาซอกห้ากูเห็นยังเมื่อวานนี่นะโอ้ยกูว่าสิผ้ามึงไปเบิ่งอีจื้นเออมันออกลูกกิดกรรมเมื่อวานนี่ อ่ะแล้วมันเป็นไม่น่ยเหมันคือว่าผิดกรรมสินอีจืนหันโอ้ยผัวมันปีงหำหมาให้มันกินมันก็เลยผิดกรรมอ่ะขัวมึงออาเลือกเลยมึงปากกระเบี้ยวอีอีจืนนี่ผู้สาวเก่ามึงโบแมนเบาร้านตอนอันเฮียนอยู่อันหมอนหมอซ่องหม้อซหัน่ะเออก็อีเดียวนั่นล่ะมันเคยคมขืนกูตัวอีจืนหันเออแต่ว่ากูบอยอมมันก็เลยบอได้กูเมื่อนั้นกูเกือบเสียตัวให้มันน่ะ อือามันนี่ป่า,มามนมันเหมืองรอเนาะมึงพีาเฮาลานกูเศร้าคมขึ้นเอาก็ไปยอมต้อนน้ำมืงองเนาะห่วยใช่กูยอมจังได้กูขี้ยันนะแล้วกูยังเด็กน้อยอยู่ตอนนั้นเนาะเออหาหาก็ขึ้นเป็นบ่าวเฮิมอยู่มาเมื่อขึ้นความกูว้่ยกูตกใจแล้วกูทีป๋าเลยละกูอติดฟ้าผ่นเลยอ่ะอีจึนแล้วืูไปคมขึ้นกันอยู่ใส่น่ะอือยังว่าไปติดฟ้าติดเฟื้อ,อยู่ห้องเฮียนเมื่อ้ยมือมนั้นฮันน่ะเออเสียงภาษาอังกฤษ อือาอาจารย์บอกว่าอันผู้ใดทรงขอสอบอันค้นสุดท้ายแล้วมันให้อันปิดประตูห้องห้องเฮียนเนอว่วสันเออกูกับเสียงบบได้ได้มือนั่นนะกูกกับมั่นสองคนกับมีจืนเออกับกับกับสุดท้ายมูแล้วมึงเห็นเราได้สนว่ามันคือวันไดคมขึ้นเหมือส่น่ะเออมึงคือปิดปิดประตูระเฟ้านี่หลังจากทรงขอสอบอาจารย์เรียบร้อยแล้วอาจารย์ก็หนีแล้ว เออกูกับมันนะชิมาปิดประตูมันตัวกูว่ามันมันเลืมกระเป๋าเออเลื่อมกระเป๋าอยู่ในในห้องกันละให้กูไปเอาให้เนี่ยพ่อกูเข้าไปเอาแล้วมันก็น้ากล้นกูมามันก็อืมมันก็ดันเอกูลงในโตอันเลยเออมันก็ขืนความกูมันจะคมขืนกูกูก็ยันเอาแล้วมึงก็ติดฝากูเลยมึงเฮ้ยอีจืดมันก็พผู้งามอยู่ในมึงมังคือบให้มันคมขืนให้มันแล้วอืมกูก็เสียดายอยู่พ่อมันใหญ่เป็นสาวมามันผู้งามได้มึงอ่ะเออ กูคิดเสียดายยอดหลังอยู่เมื่อนั้นกูไปเจอมันอยู่ในตลาดสดหันกูว่าเอ้ยอันจืตไปไปอันดื้อฟื้นความหลังกันอยู่ในห้องเฮียน่นคีอเก่าเฮาซส่นมันดากูสันโอ้ยอ่ามันแล้วมึงคือหูว่ามันออกลูกกิจกรรมอ่ะโอ้ยหลานกูมาบอกมือว่านีนี่เออกูก็เลยหูู้กูเลยอันมาช่วนมึงมือว่านี่ซอกหามึงอยู่เออเออสันไปไปไปมือนี้ก็ได้ปะ ก,กู็กว่างอยู่มือนี้นะ่ะเออไปก็ไปแต่มึงอย่าว้าเรื่องอันอีจื้อันคมคืนกูตอนสมัยเฮียนเด้อเออจากหน่อยผัวมันได้ยินแล้วมันสิหนุ่งได้มึงอะ่ะ